ก็เกือบนะคะ เกือบ boost ไม่ขึ้นนะคะ เมื่อเช้านี้ตื่นมาตีสี่นะคะ ตายแล้วโทรศัพท์ทำไมมันดับอย่างนี้นะคะ ก็เลยรีบชาร์จแบตแล้วก็สักพักหนึ่งนะคะ อึดใจหนึ่งโทรศัพท์ก็ boost ตัวขึ้นมาใหม่นะคะ ก็ดีใจนะคะ ใจชื้นขึ้นมานะคะ ว่าโอ๊ยโทรศัพท์เราไม่เป็นอะไรนะคะ ลืมชาร์จแบตเสียบค้างเอาไว้นะคะ การที่เราไลฟ์สดข้ามวันข้ามคืนเนี่ย มันต้องชาร์จแบตหล่อเลี้ยงไว้ตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มาชมคลิปให้นะคะ คุณออฟนะคะ เราดูกันเองนี่แหละพี่ไม้ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ขอบคุณน้องวาวา ขอบคุณคุณออฟนะคะ ขอบคุณคุณจีนะคะ ขอบคุณคุณเก๋ ขอบคุณน้องโตเกียวนะคะ ขอบคุณคุณพรศิริ ขอบคุณคุณศรีนภานะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามานะคะ ให้กำลังใจดีงามชาแนลนะคะ พันนี้ก็คือเป็นหนึ่งพันที่สี่นะคะ พันสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะถึงหลักเส้นชัยนะคะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะเหลืออีกสิบเก้าเหลืออีกสิบแปดวันนะคะ สิบแปดวันกับเก้าร้อยกว่าชั่วโมง ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะคะ มีความเสี่ยงประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เสี่ยง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่สำเร็จนะคะ แต่ก็ต้องสู้ต่อไปนะคะ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้นะคะ เผื่อจะไปฟุกฟุกตอนหลังๆนะคะ เผื่อพี่ยูส่งลมบนมาช่วยตอนหลังๆนะคะ ช่วงนี้ตั้งแต่ขึ้นไลฟ์สดดีงามชาแนลเก็บชั่วโมง ลมลมบนไม่เคยมาเลยนะคะ ไม่เคยมาช่วยเลย ที่เห็นอยู่หน้าจอตอนนี้ก็คือเป็นพวกเราเองดูกันเองทั้งนั้นเลยนะคะ ถ้าเกิดอยากจะขยายช่องให้กว้างก็ต้องทำคลิป short ลงเยอะๆนะคะ ทำคอนเทนต์หลากหลายนะคะ แต่ คลิป short ก็มีข้อจำกัดอย่างหนึ่งนะคะ บางคนที่เขาเลื่อนผ่านไปผ่านมาเขาเห็นช่องเรามีคุณภาพนะคะ เขาก็จะแวะไปดูคลิปอื่นให้เราด้วย แต่ถ้าเกิดเป็นเอ่อเพื่อนเป็นคนที่เลื่อนคลิป short มาเจอคลิป short นี้นะคะ ก็อาจจะดูแค่คลิป short นี้คลิป short เดียว แล้วก็เลื่อนต่อไปนะคะ บางคนก็แค่มากดเพิ่มเพื่อนให้ แล้วก็ไม่กลับมาดูอีกเลยนะคะ คงจะเหมือนดีงามชาแนลนะคะ ดีงามชาแนลเหมือนกันนะคะ มียอดนะคะ มีมียอด subscribe อยู่ พันเก้าร้อย นะคะ ส่วนใหญ่ก็มาจากคลิป short ทั้งนั้นเลยนะคะ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิป short พวกเนี้ยเพื่อนๆที่มาจากคลิป short เนี่ย บางคนก็ติดตามเราจริงๆ บางคนก็ติดตามแค่คลิปนั้นคลิปเดียวนะคะ แล้วก็ไม่ได้ติดตามคลิปอื่นให้เรานะคะ มันก็เลยไม่ค่อยขยายวงกว้างนะคะ
บ่แม่นทางไกลก็ให้เที่ยวมา มาหาหวยตามมาทางพี่ทางพี่ผู้ดังพี่
คลิป short น่ะได้ยอด subscribe ไวนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่ตามเราจริงๆนะคะ เขาจะตามแค่คลิปที่เขาดูแค่นั้นเอง แล้วเขาก็ไม่ไปดูคลิปอื่นให้เรานะคะ
ใจเจ้าบอกว่านาง
น้อยนะคะ น้อยคนนะคะ ที่ติดตามเราตลอดนะคะ
ผู้สาวเขาหวยกบดอกผู้กบกบดำสิโอลับมาลงปอนลงปอนมาลงปอนลงปอนมาลง
แล้วยิ่งตอนนี้นะคะ มีเพื่อนๆเรานะคะ หรือว่าทั่วๆไปนะคะ ทำช่อง YouTube เยอะนะคะ ทำช่อง YouTube กันเยอะนะคะ ก็เว้น เว้นไปให้ไม่หมดนะคะ ก็ต้อง ก็ต้อง ก็ต้องทยอยไปนะคะ วันนี้บ้านนั้น วันนู้นบ้านนี้นะคะ ต้องสลับกันไปให้เพื่อนๆนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ เพราะว่าจะเว้นไปให้ครบทุกบ้านเนี่ย มันเป็นไปได้ยากนะคะ เพื่อนๆทำช่องเนี่ย มีเป็นแสนเป็นล้านช่องนะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ เป็นล้านๆช่อง แล้วเอ่อเอาแค่เฉพาะวง วงแคบก็ได้นะคะ วงแคบที่เป็น เอฟ ซี ที พี ของลุงป้านะคะ ทำช่องเป็นหมื่นๆช่องนะคะ เราแว้นไปไม่หมดอยู่แล้วนะคะ ตามลำพังช่องเราช่องเดียวแว้นไปก็จะมือหงิกอยู่แล้วนะคะ ทำงานนะคะ ใช้มือนะคะ ใช้มือทำคลิกเมาส์นะคะ ทำผ่านคอมนะคะ สายตาก็ส่องอยู่กับจอคอมตลอดเวลา มือก็คลิกเมาส์ตลอดเวลาทั้งขีดทั้งเขียนปากกาด้วย ไหนจะต้องเลิกงานมา ไหนจะต้องมาทำช่อง YouTube ของตัวเองอีกนะคะ แทบจะไม่มีเวลานะคะ ก็ยอมรับว่าเหนื่อยนะคะ แต่ก็ต้องสู้นะคะ ไหนๆเรามาถึงขนาดนี้แล้วนะคะ ต้องสู้นะคะว่าเราจะทำได้ไหมนะคะ ถ้าเราทำได้แล้วทำสำเร็จนะคะ ก็จะเป็นความภาคภูมิใจของเราอย่างยิ่งนะคะ ที่เราทำได้นะคะ สามารถก้าวข้ามความ